เชียงใหม่แก๊งมือบอนพ่นสีกำแพงวัดยังเห่อไม่เลิกจนเจ้าอาวาสวัดดังเมืองเชียงใหม่สุดจะทนเข้าแจ้งความกับทางตำรวจสถานีตำรวจภูธร เมืองเชียงใหม่ให้เร่งดำเนินการในเรื่องนี้ด้านผู้การสืบภาคห้ารับปากจะล่าตัวมาดำเนินคดีให้ได้เผยบางกำแพงวัดที่ถูกพ่นมีอายุเก่าแก่กว่าหกร้อยปี เมื่อวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพระครูวิสุทธิกิจจานนท์เจ้าอาวาสวัดล่ามช้างตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ และเจ้าคณะตำบลศรีภูมิเขตสี่ดูแลรับผิดชอบหกวัดในตัวเมืองเชียงใหม่ ได้เผยกับผู้สื่อข่าวว่าจากพฤติกรรมของแก๊งมือบอนที่พ่นสีโบราณสถานกำแพงวัดของเมืองเชียงใหม่ โดยในขณะนี้กำแพงวัดที่ตนดูแลอยู่สามแห่งมีวัดล่ามช้างวัดดอกเอื้อง และล่าสุดวัดเอื้องคำตำศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ที่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งพ่นสีนอกจากบ้านเรือน และสถานที่ราชการหลายแห่งถูกคนพวกนี้ ทำการพ่นสีจนได้รับความเสียหาย ซึ่งเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนตนได้เข้าไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองเชียงใหม่ เพื่อขอให้เร่งให้ทางตำรวจออกมาช่วยเหลือติดตามจับกุมคนพวกนี้เพราะเชียงใหม่เข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และต่างประเทศเข้ามาจำนวนมากและวัดแต่ละแห่งที่ตนดูแลอยู่ในพื้นที่ที่นักท่องเที่ยวชอบเดินเที่ยวชมทั้งสิ้นจึงขอให้ทางตำรวจเร่งดำเนินการในเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้ชาวบ้านในพื้นที่ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นว่าได้เห็นภาพกำแพงวัดหลายแห่ง รวมทั้งรั้วและประตูบ้านของชาวบ้านในตัวเมืองเชียงใหม่ ที่ถูกคนมือบอนพวกนี้มาก่อเหตุแล้วสลดใจมากโดยเฉพาะกำแพงวัดที่เก่าแก่หลายแห่งถูกพ่นสีทำลายจนเสียหายจำนวนมากชาวบ้านคนหนึ่งให้ความเห็นว่าตนเองก็เป็นช่างศิลปะแต่เดิมที่เห็นมันไม่หนักหนาเช่นนี้หากพ่นสี เป็นเรื่องเป็นราวออกแนวศิลปะก็ไม่ว่าแต่ที่เห็นพ่นคำหยาบคายและข้อความแสดงอาณาเขตในพื้นที่ ซึ่งเป็นภาพที่ไม่น่ามองโดยเฉพาะเมืองเชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญจึงอยากจะขอให้ทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองออกมาดำเนินการอย่างจริงจังเสียทีผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังพลตำรวจตรีวรพงษ์คำลือผบก.สสภ.ห้าเผยว่าในเรื่องนี้ทางตำรวจพื้นที่ และกองบังคับการรวมถึงสืบสวนภาคห้าได้ร่วมกันนำกำลังชุดสืบสวนออกติดตามไล่ดูกล้องวงจรปิดเพื่อจะล่าตัวให้ได้จึงขอให้คนพวกนี้ยุติการสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้าน และจังหวัดเชียงใหม่เองก็เป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญซึ่งทางตำรวจก็ได้เร่งสืบสวนติดตามอย่างเต็มที่แล้ว